ครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับจอห์นนี่ฮะได้อยู่ใน Roblox อยู่ใน map King Piece อ๋อเพราะว่าเพิ่งไปออกกำลังกายมาเมื่อกี้ วันนี้เราจะมารีวิวผลสายฟ้ากันนะฮะ ใช่สายฟ้าเลยทีเดียวสำหรับผมคิดว่ามันโหดนะ เป็นผลสายโลเกียตีไม่เข้ายกเว้นจะมีฮาคินะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะเป็นสะเก็ดสายฟ้า ค่อนข้างจะสวยทีเดียว ผมเพิ่งเล่น ไม่หรอกเล่นค้างไว้ 3-4 เดือนแล้วแหละ เล่นค้างไว้นะไม่ได้เล่นต่อเนื่องนะ เกมนี้เกมของพี่เบคอะพี่เบคบอย มาเราไปดูผลสายฟ้ากันนะฮะ ผลสายฟ้านี่เป็นผลของ God Enel นะฮะ เป็นเทพเจ้าบัดดาวเหนือ <laughs> ก็เฮียเลยสัส เป็นผลสายฟ้า God Enel เป็นพระเจ้าของสายฟ้านะที่ไม่สามารถทำอะไรกับผลยางได้ ยกเว้นจะทำให้เป็นความร้อนนะ มาดูท่า Z เป็นท่า Dragon เป็นท่ายิงหัวดักยิงหัวมังกรออกมาฮะ damage ค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียว แล้วมันก็ มันเท่ เหมือนทันปักษา <laughs> ทันปักษา ผมไม่ชอบดูการ์ตูนนารูโตะแต่ชอบ ไอ้อะไรวะชื่ออะไรวะไอ้ที่ใช้ทันปักษาลืมไปแล้วเออซาสึเกะเออนี่ แล้วมาดูท่า Beam นะฮะ Beam เป็นท่าที่ผมคิดว่ามันเป็นท่าต่อเนื่องที่แรงมาก ตายทีเดียวนะ มันก็เวล50มันก็ตายง่ายใช่ไหมล่ะ แล้วมีท่าเอลทดอ เป็นท่าลงทันนะฮะ damage ต่อเนื่องที่เป็น70เลยทีเดียว เป็นท่าอะไรนะ อะไรอะไรโก้อะ ไรโก้ไม่รู้อ่านถูกว่าขอโทษทีไม่ได้เก่งอังกฤษและไม่ได้ตั้งใจเรียนด้วยละมาดูเนี่ย เหมือนแบบ เป็นสายฟ้าเป็นลูกสายฟ้าลงมาแล้วฮะแล้วมันจะทำให้แบบศัตรูกระเด้งขึ้นฟ้าฮะ แล้วท่านี้มีสายฟ้านี่มีท่า teleport ค่อนข้างจะไกลเลยทีเดียวนะ มาดูท่า Dragon นี่ ท่า Dragon ก็เท่ ท่า Beam ก็แรง เอลทาดอก็เท่ ท่าไรโก้ แม่งก็แรงที่หายไรโก้เข้าถึงกัน200ทีเดียวแล้วก็ท่านี่ไม่มี damage ใช่ด้วย อยากมี FC มาทักทายบ้างจัง <coughs> ผมต้องฟังด้วย เห็นไหมมา teleport ไกลมากครับ แล้วเหมือนยู Dragon ดิ ก็ Beam ท่าเอลทดอ ท่า ไวโก้ แล้วก็ดากอน แล้วก็บีม ไม่ตาย เอลทดอไปต่อ จบแล้ว เราบอสรู้สึกว่าทุกเกมนี้บอสทุกตัวก็ตีเราเข้าหมดเลยนะ ก็เหมือน Blox Fruits นั่นแหละ โอเคครับ เราเดือขอลาไปก่อนช่วยฝากกดไลค์กด subscribe แล้วมาเล่นเกม King Piece กันเยอะๆนะฮะ